ธนบัตร 100 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 วันนี้นะครับก็จะมีธนบัตรมาให้ชม 1 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทที่ระลึก ราชาภิเษกสมรสครบ 60 ปี 28 เมษายน พ.ศ. 2553 และบรมราชาภิเษกครบ 60 ปี 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 ธนบัตรฉบับนี้ประกาศใช้ 5 เมษายน พ.ศ. 2553 ขนาดของธนบัตร 7.2 คูณ 15 เซนติเมตร ธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็จะผลิตออกมา 2 หมวดนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ หมวด 9R นะครับ ส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับก็จะเป็น 9S นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ หมวดอักษรนะครับ 9 ธอธงนะครับ ส่วนลายเซ็นของธนบัตรนะครับ ต้องขยายขึ้นมานะครับให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับลายเซ็นของธนบัตรนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกร จาติกวณิชนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธาริสาวัฒนเกตนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข 100 ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ลักษณะของตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขเหลี่ยมนะครับ ด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ส่วนมุมด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ ตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในซองพลาสติกแข็งนะครับ เป็นซองใสนะครับ ราคาฉบับละ 150 บาทนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นซองแข็งอย่างดีนะครับ ไม่ได้เคลือบมานะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ราคาประเมินในหนังสือคู่มือนะครับ ราคาฉบับละ 180 ถึง 200 บาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ ราคาธนบัตรนะครับ ราคาตกนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ วันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ ราคาฉบับละ 150 บาทนะครับ ส่วนธนบัตรที่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรที่มีรอยพับรอยยับนะครับ สามารถนำไปซื้อของได้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับตั้งแต่เปิดร้านขายของชำมานะครับไม่เคยพบเจอลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ จำนวนการผลิตก็เยอะนะครับ20 ล้านฉบับนะครับแต่ไม่พบเจอนะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะพบเจอธนบัตร100 บาท ที่เป็นด้านหลังสมเด็จพระเทพนะครับและก็จะเป็นธนบัตร500 บาทด้านหลัง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็จะพบเจอบ่อยนะครับธนบัตร ฉบับดังกล่าวนะครับส่วนธนบัตร100 บาทรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ รัชกาลที่ 9 โบกพระหัตถ์นะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่เคยเจอนะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ จำนวนการผลิตก็เยอะนะครับ20 ล้านฉบับนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโบกพระหัตถ์นะครับส่วนเบื้องขวานะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับตัวเลข100ไทยนะครับลักษณะของตัวเลขนะครับ ลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวหนังสือนะครับตัวเล็กนะครับต้องขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับอักษรข้อความ ราชาภิเษกสมรสครบ60 ปี 28 เมษายน 2553 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความ บรมราชาภิเษกครบ60 ปี 5 พฤษภาคม 2553 นะครับ ตรงนี้นะครับมีลายไทยนะครับตรงนี้นะครับก็มีลายไทยนะครับ นี่ครับมีความสวยงามนะครับ ส่วนด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับด้านข้างธนบัตรตรงนี้นะครับเป็น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับพ.ศ. 2493 นะครับ ตรงนี้นะครับก็มีตัวอักษรนะครับตัวเล็กนะครับต้องขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้อความ พระปฐมบรมราชโองการ วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข100อาราบิกแนวตั้งนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับราคาฉบับละ150 บาทนะครับ ส่วนการรับซื้อนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่มีธนบัตรผ่านการใช้นะครับก็สามารถนำไปซื้อของได้ตามปกตินะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระครุฑผ่านะครับ พลิกไปด้านหน้าธนบัตรนะครับ นะครับธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับมีความสวยงามนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ลายน้ำนะครับมีส่วนสำคัญช่วยในการป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 100 บาทของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหมวด 9 ทอทงนะครับ ด้านล่างนะครับ 9R นะครับ สังเกตด้านล่างนะครับถ้าเป็น 9S นะครับก็จะมีราคาฉบับละ 200ถึง300 บาทนะครับ ถ้าเป็นหมวด 9R นะครับ ก็จะถือว่าปกตินะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ ก็จะ ราคาฉบับละ 150 บาทนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ 9 ทอทง ด้านล่าง 9R นะครับ ก็ปกตินะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละ 150 บาทนะครับ ถ้าด้านบนนะครับเป็น 9 ทอทง ด้านล่างเป็น 9S นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละ 200ถึง300 บาทนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีธนบัตรและเหรียญกษาปณ์มานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ